กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาแนะนำทีมตี raid บอสฮิโรนิมัสนะครับผมนะในอาคารกันนะครับ และอย่างที่ทราบกันดีครับ ตอนนี้ตู้ของฮินะก็เข้ามาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยรอบนี้เราจะมาแนะนำการจัดทีมครับผมใช้ตัวของฮินะด้วยนะ และเช่นเดิมครับผมหากต้องการจะเติมเงินเกม Blue Archive ก็ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือชิโร่เติมเงินในแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมเรามาแนะนำในส่วนของตัวละครที่เป็น key หลักในการใช้งานรอบนี้กันดีกว่านะครับนะก็นี่คือในส่วนของตัวละครครับผมนักเรียนทั้งหมดเลย โดยอย่างแรกผมจะขอในส่วนของแนะนำตัว damage หลักก่อนแน่นอนครับผม meta ของเรารอบนี้ครับฮีนาเดสครับนะต้องบอกเลยว่าใครที่เปิดมาแล้วนะครับผมนะพัฒนาอัพด้าดาวปืน 1 ปืน 2 ปืน 3 ได้นี่คือสบายเลยครับสำหรับตัวของฮีนานะครับผมนะก็เก่งตามสภาพปืนเลย ก็แนะนำนะครับผมว่าเนื่องจากว่าเป็นตัว key หลักนะครับผมสำหรับตัว raid บอสแดงทุกตัวเลยก็ว่าได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีทรัพยากรนะครับผมนะพอแล้วก็แนะนำดันขึ้น 5 ดาวปืน 3 ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่พอนะครับผมค่อยๆดันก็ได้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตามก็ควรจะต้องจบที่ 5 ดาวปืน 3 ครับถือว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่ากับการลงทุนและยาวได้เลยครับสำหรับตัวของฮีนะนะครับแน่นอนครับผม skill all max ด้วยนะครับนะทุกอย่างต้องเต็มนะรวมถึงของ tier ทุกอย่างครับใช้หมดทุก skill เลยครับสำหรับตัวของฮีนะนะครับ ต่อมาครับผมก็คือตัวของอาซุสะนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มี skill ลดเกราะครับผมนะและก็ถือว่าทำ damage ได้รุนแรงมากๆ และก็ใช้งานง่ายมากครับนะเพราะว่าสามารถไปได้กับทุกตัวนะครับผมทีมสีแดงทุกตัวก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะก็ต่อให้ไม่ได้ใช้งานในส่วนของเป็นตัว damage ก็ยังสามารถใช้ในฐานะตัวละครลดเกราะฝ่ายตรงข้ามได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีมากเลย ต่อมานะครับผมนะซาลีครับก็ต้องบอกเลยว่าก็เป็นตัว key หลักเหมือนกันในพื้นที่ในอาคาร และก็เป็นตัวตีฮิโรมัสในอาคารที่เก่งมากๆ แต่ก็อย่างที่ทราบกันดีครับ การใช้งานต้องมีอาเรียทีมอยู่ด้วยนะครับนะก็เลยทำให้การใช้งานค่อนข้างจะถือว่ายุ่งยากมากๆนะครับนะก็และตอนนี้ฮีนาก็เข้ามาแล้วด้วย ก็เรียกว่าซาลีนี่ล่วงเลยนะครับนะล่วงไปเรียบร้อยแล้วครับนะและก็สุดท้ายครับผมจบที่ตัวของนางิสะนะครับครบเครื่องเลยครับนะมีทั้งลดเกราะเพิ่ม damage กระสุนแดงสายคีนะครับนะแล้วก็ยังมีฮิวนะครับนะและก็สร้าง damage ได้ด้วย เรียกว่าครบเครื่องมากครับในส่วนของนางิสะรอบนี้นะครับและแน่นอนครับผมชำนาญพื้นที่ในอาคารด้วยนะครับ ต่อไปครับผมตัวละคร damage รองนะครับผมนะก็คือใช้ในกรณีที่ทีมแรกไม่เหลือตัวละครให้เล่นแล้วนะ ก็มาแนะนำตัวถัดไปครับ อย่างแรกครับผมอารุครับผมถึงแม้จะเป็นพื้นที่ในอาคารก็ตาม แต่อารุก็ยังถือว่าใช้งานได้ดี แต่ต้องระวังด้วยนะครับนะเพราะว่าอารุเป็นตัวละครเกราะแดง ถ้าเกิดเราเอาไปตีความยากทำอิเซทั่วไปครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าอารุจะแตกง่ายมากนะครับนะแต่ยังถือว่าพึ่งพาได้ในส่วนของตัวละครฐานะ damage แต่ก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการที่เป็นตัวละครเกราะแดงและโดนโจมตีและ damage จะหนักกว่าชาวบ้านมากๆดังนั้น ถ้าเกิดใครใช้อารุก็ต้องหาตัวละครคอยดูแลน้องแกด้วยนะครับนะ ต่อไปครับผมโนโนมิครับผมซัมเมอร์นะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากในเรื่องของการตีฮิโรนิมัสแต่ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเราต้องระวังในส่วนของพวก เนื่องจากว่าน้องแกไม่ถนัดในส่วนของพื้นที่ในอาคารนะครับน้องแกเป็นตัวละครถนัดการแจ้มากกว่า แต่ damage ก็ถือว่าพึ่งพาได้อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีโฮชิโนะซัมเมอร์อยู่ด้วย damage คือต่างมากๆเลยนะครับนะดังนั้นโนโนมิเนี่ยถ้าเกิดจะใช้เนี่ยก็ต้องมีโฮชิโนะอยู่ด้วยนะ ไม่งั้นนี่คือ damage ที่หายหวบเลย ต่อไปครับผมฮีนะนะครับฮีนะต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้เอาเข้ามากดใช้ skill นะ เราเอาน้องแกเข้ามาในฐานะตัวละคร auto attack ก็คือปล่อยให้น้องแกยิงเฉยๆแหละหลักๆนะครับ เพราะว่าค่า cost 7ในส่วนนี้ไม่เหมาะเอามาใช้งานนะ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครเกราะเหลืองแล้วก็โจมตีเป้าหมาย target เดี่ยวได้ถือว่ารุนแรงอยู่ ก็ปล่อยให้น้องยิงไปเรื่อยแค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วนะครับนะ มุสกิครับผมเงื่อนไขการใช้งานก็ไม่ต่างกับตัวของอารุเลยก็คือเป็นตัวละครเกราะแดงด้วย แต่ด้วยระเบิด3ลูกกับ damage ที่ปาไปกระเป๋าไปก็ถือว่าแรงใช้ได้นะ แต่ก็ ถือว่าเสี่ยงอยู่ครับในการใช้งาน ต่อไปครับผมทีมอาเรียสครับผมมิสกิกับฮิโยรินะครับมิสกิตอนนี้มีของรักมาแล้วนะ และถ้าเกิดไม่เล่นทีมอาเรียสก็ไม่แนะนำให้เอามาเล่นด้วย และเช่นเดียวกับตัวของฮิโยริเช่นเดียวกันนะครับนะก็มาในฐานะแบบเดียวกับทีมของอาเรียสครับ โทกินะครับผมนะก็ไม่ถนัดในพื้นที่ในอาคารเช่นเดียวกัน แต่อย่างน้อยก็เป็นตัวละครเกราะแดงไอ้ damage แดงครับผมเกราะม่วงด้วยนะครับนะก็สามารถจะทน damage ได้ดีถึงระดับหนึ่งแล้วก็ถือว่าใช้งานได้ด้วยนะ อิซึนะครับผมถึงแม้เป็นอิซึนะซ้ำด้วยนะอิซึนะตัวนี้นะครับผมเนื่องจากว่าน้องแกนะครับผมนะไม่ใช่เป็นตัวละครกระสุนแดงก็จริง แต่ด้วยการมี ability ครับผมลดในส่วนของต้า critical damage ทำให้โดนชิยิงแรงขึ้น แล้วก็บวกก็เป็นกระสุนน้ำเงินนะครับผมนะหรือกระสุนฟ้าแหละก็พอจะทำ damage ได้บ้างถึงระดับหนึ่งนะครับนะชุนนะครับผมนะสำหรับชุนหลีน้องแกแหละและประมาณนี้ถามว่าใช้งานได้ดีไหมก็ใช้งานได้ดีครับผมแต่เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีใครเป็นที่นิยมปั้นสักเท่าไหร่นะก็เลยไม่ค่อยจะเอามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับนะ อ่ะประมาณนี้นะ แนะนำจริงๆครับผมไงรอบนี้ก็เป็นฮีนะเลยครับนะ รับรองเลยครับ OP ที่สุดเลยรอบนี้แค่มีฮีนะ5ดาวปืน3นะครับนะพร้อมกับตัว support buff นิดหน่อยก็เหลือเฟือแล้วนะครับมาดูในส่วนของตัวสนับสนุนรอบนี้กันดีกว่านะครับขาดไม่ได้อยู่แล้วครับผมโฮชิโนะซัมเมอร์นะครับนะตัว support สีแดงครบเครื่องด้วยตัวละครตัวเดียวครบเลยนะ ก็สำคัญที่สุดลองมาครับผมอาโกะนะครับผมนะก็เนื่องจากว่า key main รอบนี้ของเราครับผมเป็นฮีนะนะครับผมนะฮีนะเดสก็อาโกเดสก็เป็น support ที่ดีมากตามไปด้วยนะครับ ฮิบาริครับผมเล็งค่า cost buff attack ยังไงก็ขาดไม่ได้อยู่แล้วอาโกะร่างธรรมดาครับในกรณีที่คุณไม่มีอาโกะร่างเรสนะครับผมใช้อาโกะร่างธรรมดาแทนได้นะก็ห้ามใส่2ตัวนะครับนะต้องใส่ตัวเดียวตัวหนึ่งนะเพราะว่าเนื่องจากว่า skill มันทับกันครับ ต่อมาก็คือฟูกะปีใหม่ครับเป็นตัวลดค่า cost นะสามารถเอามาเล่นคู่กับน้องฮินะได้ดีมากๆชิโรโกะซัมครับผมนะนอกจากการลดค่า cost ใน skill ครั้งแรกแล้วนะครับผมยังมีเอฟเฟกต์เร่งค่า cost ด้วยในกรณีที่ท่านไหนไม่มีฮิมารินะครับผมนะก็สามารถชิโรโกะซัมใส่แทนได้นะครับ ในกรณีไม่มีฮิมารินะ ต่อไปครับผมฮาเละแคมปิ้งครับก็เป็นตัว buff เพิ่ม attack เหมือนกันนะครับนะก็สามารถ buff ได้แรงและก็ buff ได้นานด้วยเอามาเล่นคู่กับฮินะอันนี้ก็น่าจะคุ้มแน่นอนนะครับนะหากใครไม่มีฮาเละแคมปิ้งก็สามารถไปที่โคทามะได้เลย แล้วก็จบที่อุยครับอุยไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาเล่นฮินะสักเท่าไหร่นะแต่ก็เอามาเล่นคู่กับตัวอื่นได้อยู่นะ อ่ะประมาณนี้นะครับต่อไปครับผมตัว heal อันนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าสู้กับฮิโรนิมัสยังไงก็ต้องใช้ตัว heal ติดมาเสมอโดยตัว heal ครับผมนะก็ดีสุดก็น่าจะเป็นตัวของน้องกะทิของเราโคโคนะครับโคโคนะถ้าเกิดต้องการเล่นในส่วนของความยากแบบ torment นะครับนะควรมีกี่ดาวดีก็ประมาณ5ดาวปืน1ครับผมกำลังสวยนะครับนะถามว่าต้องขึ้น5ดาวปืน2ไหม5ดาวปืน2ก็ได้ครับผมนะแต่5ดาวปืน1ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว4ดาวเล่นได้ไหม4ดาวเล่นได้ครับผมนะแต่ตัวน้องแกจะตายแทนแต่ปัญหานะครับนะ ก็แนะนำนะครับผมนะประมาณ5ดาวปืน1ครับผมถือว่ากำลังสวยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นตัว heal ที่รอบนี้น่าจะดีสุดเพราะว่ารอบนี้มีทั้ง heal และก็ลดค่า cost ในเวลาเดียวกันนะครับนะ ต่อไปครับผมโคฮารุครับโคฮารุต้องบอกไว้ก่อนว่า heal เนี่ยอาจจะไม่แรงเท่าไหร่ถ้าเทียบกับตัวของโคโคนะแต่น้องแกมี heal auto ครับแล้วก็คอยช่วย heal เรื่อยๆก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากนะครับนะ ต่อไปครับฮัตสึโกะครับอันนี้ก็เป็น heal สายของอาเรียสนะครับนะเนื่องจากว่าตัวฮัตสึโกะเนี่ยจะ heal บริเวณวงกว้างมากๆดังนั้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตะเกียงเอยที่เราต้องคอย heal เรื่อยๆรวมถึงในส่วนของตัวละครทีมของพวกเรานะครับผมก็จะได้รับอานิสงส์ตามไปด้วยนะทำให้ทีมของเราค่อนข้างจะเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลย save ทีมมากครับนะ ต่อไปนะครับผมหนูมารีกีฬาสีครับน่าจะเป็นตัว heal ที่ถือว่าเล่นยากที่สุดในรอบนี้แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเป็นตัว heal ที่ heal แรงมากนะครับนะและหนูมาเรียครับผมก็ใช้ได้แค่ดีสุดก็คือพื้นที่ในอาคารซะด้วยนะครับนะ รอบนี้ก็มาพอดีครับนะหนูมาเรียก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะตามนี้ ต่อไปครับชิคุเระออเซนครับนะก็เป็นตัวฮิววงกว้างนะครับผมนะก็ฮิวรอบตัวแรงได้แรงมากๆเลยก็ได้ทั้งฮิวทั้งตะเกียงฮิวทั้งปาร์ตี้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเทียบกับฮัตสึโกะแล้วก็ต้องบอกว่าฮัตสึโกะฮิวกว้างกว่าแต่ว่าชิคุเระฮิวแรงกว่านะครับนะ ต่อไปครับผมนะตัวของรูมิครับรูมิจะมีทั้ง skill heal และก็ skill รักษาด้วยตัวเองนะครับดังนั้นแถม heal ได้สูงสุดถึง4เป้าหมายด้วยก็ถือว่าโอเคอยู่ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโนโดกะออเซนครับก็ heal เรื่อยๆนะครับนะแล้วก็ต่อด้วยตัวของเซเรนาครับนะสำหรับตัว heal 1ดาวที่ถือว่าดีมากๆแล้วก็ฮาระเอะครับผมและก็ตัวของชินัสึนะครับนะสำหรับพวกตัวละครนะครับผม top เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ3ตัวนะครับผมบนนะที่เรียกว่า top มากๆนะครับนะ อ่ะ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะขอพูดถึงในส่วนของทีมที่ใช้ในการตีบอสแต่ละทีมกันดีกว่านะครับนะรอบนี้เราก็แนะนำประมาณสัก 3 ทีมครับผม แล้วก็พยายามเน้นไปที่ทีมของน้องฮินะเป็นพิเศษด้วยนะครับนะเพื่อที่เราจะใครที่สนใจนะครับ ผมก็มาเริ่มกันเลย โดยทีมแรกครับนะก็จะเป็นทีมนี้เลย ทีมนี้นะครับนะก็เป็นทีมที่ใช้ตัวของอาโกเดสนะครับผมฮีนะแล้วก็โฮชิโนะแล้วก็โคโคนะนะครับนะก็ถือเป็นตัวแทนตัวฮิวและก็ตัวของฮิมาริกับนากิสะนะครับนะ ก็ต้องบอกไว้ว่าสำหรับทีมนี้ก็ไม่ยากนะในการเล่นก็มีแค่ตัวของโฮชิโนะนะครับผมนะกับตัวของ ไอ้นี่ตัวของอาโกะเลยนะครับผมนะคอย buff เพิ่ม attack ให้กับฮีนะนะครับนะที่เหลือเราก็ค่อยๆยิงไปเรื่อยครับนะก็สะสมอาโคโคนะฮิวตะเกียงไปนะครับฮิมาริก่อนยิงก็เอาฮิมาริ buff ให้ฮีนะนะครับผมนะแล้วก็สะสมค่าคอร์สปุ๊บเนี่ยก็ฮินะยิงกดฮีนะก่อนนะครับแล้วก็เอาฮิมาริกดเข้าแทนเพราะว่ากว่าฮีนะจะยิงทีละดอกครับมันใช้เวลานะแล้วก็ค่อยๆปั๊มไปเรื่อยๆครับระหว่างนั้นก็ไล่ skill ครับผมของตัวโฮชิโนะซัมเมอร์กับอาโกะครับผมให้กับปาร์ตี้เรื่อยๆแล้วก็ไล่ยิงเรื่อยๆครับแค่นี้ก็จบแล้วนะก็อย่าลืมลดเกราะด้วย skill ของนากิสะด้วยนะครับนะเคลียร์ตะเกียงให้เรียบร้อยก่อนด้วยพอตะเกียงนะครับผมนะฝั่งเราเนี่ย debuff เกี่ยวกับการลดการ heal หายหมดก็เอาโคโคนะคอยรักษาไปเรื่อยๆแค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับถือว่าเป็นทีมที่ง่ายมากในรอบนี้เลยอันนี้คือทีมในส่วนของทีมที่1นะครับ ต่อไปครับทีมที่2นะครับผมนะเราขออ้างอิงจากทีมโดยใช้ทีมของน้องฮีนะเป็นทีมต่อไป โดยฮีนะทีมที่2ครับผมนะก็จะเปลี่ยนนะครับผมนะคราวนี้จะใช้อาซุสะครับมาช่วยลดเกราะนะครับแล้วก็สามารถใช้ฟูกะนะครับผมนะปีใหม่นะเอามาลดคอร์สให้ฮีนะก็รอบนี้ครับผมค่าคอร์สของเราก็จะลดลงแล้วนะครับผมนะเพราะว่าใช้ฟูกะครับลดให้ฮีนะจากค่าคอร์ส6ก็จะเหลือ3เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นบวกกับมี skill ครับผมขออาซุสะนะครับผมนะคอยลดเกราะฝ่ายตรงข้ามด้วยแล้วก็จะมี skill ของเนกิซาครับลดเกราะด้วยนะโดน damage ด้วยแล้วก็ลดเกราะคูณ2ด้วยนะอันนี้ก็คือในโผในกรณีที่คุณไม่มีอาโกะขึ้นมานะครับนะก็ถือว่ามี2ตัวคอยลดเกราะก็ถือว่าโหดอยู่แล้วก็มีฟูกะนะครับผมนะปีใหม่เป็นตัวลดค่าคอร์สให้ฮีนะเล่นง่ายขึ้นตามไปด้วยนะครับ ต่อไปก็คือในส่วนของทีมที่3นะครับนะโดยที่3ก็จะเป็นทีมของอาโกะนะครับเผื่อใครที่ไม่มีอาโกะเดรสนะครับนะก็สามารถใช้อาโกะธรรมดาแทนได้นะครับนะ ก็ทีมนี้ครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของการใช้อาโกะนะครับนะ buff แล้วก็ฮิวไปตามภาษาเลยนะ แล้วก็สุดท้ายอีกทีมนึงก็แล้วกันนะครับนะจะเป็นทีมที่ใช้ตัวของ เพิ่มเติมแล้วกันนะครับนะใครไม่มีฮิมารินะครับผมนะก็สามารถใช้ชิโรโกะซัมเมอร์แทนได้อยู่นะเพราะว่าชิโรโกะซัมเมอร์เนี่ยก็เป็นตัวที่ทำ damage แล้วก็ลดเกราะด้วยในเวลาเดียวกันนะก็เอาไปลองเล่นดูได้นะเผื่อใครไม่มี อ่ะประมาณนี้แล้วกันมี3ทีมนะครับนะ โอเคครับ ใน3ทีมตัวส่วนนี้นะถ้าเกิดใครขาดตัวละครตัวไหนนะครับลองเอาตัวละครในนี้ที่เราแปะไว้นะครับเอาไปลองใส่ดูนะอย่างเช่นถ้าเกิดใครขาดฮิมาริใช่ไหมครับผมเนี่ยก็สามารถใช้ชิโรโกะทำแทนได้ใครขาดอาโกเดสครับผมลองใช้อาโกเดสอาโกะธรรมดาแทนได้นะครับนะตัวที่ไม่สามารถจะหาคนแทนได้เลยจริงๆก็จะมีหลักๆก็คือโอชิโนะนะครับผมนะซัมเมอร์นะครับอันนี้คือไม่สามารถหาแทนได้เลยนะมีกับไม่มีนี่คือ damage หายกันต่างกันเยอะมากนะครับนะ ก็ประมาณนี้กันแล้วกันครับสำหรับการแนะนำทีมตี raid บอสฮิโรมัสขั้นต้นนะครับนะที่เหลือก็เดี๋ยวทุกคนก็ไปรอลุยสดกันเองกันแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปออกมาแนะนำเพิ่มเติมในอนาคตด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเอาไปประยุกต์ครับผมแล้วก็ให้เหมาะสมกับ ID กันแล้วกัน เอาละครับวันนี้ผมแนะนำเพียงเท่านี้นะขอขอบคุณครับที่รับฟังกันจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ